สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันนางสาวนริศราโทศรี นักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมสาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาชั้นปีที่สามค่ะ แล้ววันนี้ดิฉันจะพามาท่านผู้ชมมาพบกับเสียงแห่งชีวิต เสียงที่มีอิทธิพลต่อชีวิต ปอยก็คือเสียงนาฬิกาปลุก แต่ไม่ใช่นาฬิกาธรรมดานะคะท่านผู้ชม เป็นนาฬิกามีชีวิตค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นเสียงอะไร ตอนนี้ก็ใกล้จะแปดโมงเช้าแล้ว เรามาคอยดูกันนะคะว่านาฬิกาปลุกของปอยจะเป็นอะไร รอดูนะคะท่านผู้ชม มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ออยตื่นยัง ออย
มาตามมาท่านผู้ชม เอ๊ะนี่ก็คือนาฬิกามีชีวิตของปอยนะคะ
เฮ
ก็คือเพื่อนวาว่านี่เองเขาเป็นเพื่อนที่แสนดีของปอยนะคะ
้ ใช่แล้ว
อุ้ยทำไมมาปลุกแต่เช้าจังเลย
อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เช้าแล้ว
ขอนอนขอนอนก่อนนิดนึง
ไม่ได้ไม่ได้
ห้านาทีห้า
เช้าแล้วลุกไปอาบน้ำได้แล้วไปเรียนสายแล้วนี่ดูนาฬิกาจะเก้าโมงแล้วรีบอาบน้ำไปเร็วๆอีกห้านาทีจะขึ้นมาปลุกใหม่เดี๋ยวไปปลุกไอ้อุ้มก่อน
เอ้ ย เออ ไม่อะเออโอเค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 อ่ะ โอเคโอเค โอเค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 
โอเค รีบรีบ
อ่ะอ่ะโอเค นี่นะคะท่านผู้ชม
รีบรีบนะอีกห้านาที
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่คือนาฬิกามีชีวิตของปอยนะคะ ชีจะเป็นแบบว่าถ้าถ้าชีตื่นแล้ว ใครจะนอนไม่ได้ค่ะ ชีจะเที่ยวปลุกทุกห้องเลยนะคะ แต่ก็ดีนะคะ ถ้าไม่มีเขาปอยก็จะตื่นไปเรียนไม่ทันนะคะ นี่ก็คือเสียงมีอิทธิพลของปอยนะคะ ก็ขอบคุณชีมากเลยนะคะบอกว่า สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย